เอาข้ามไปที่เรื่องราวของซีรีส์ชื่อดังนะฮะ ก่อนหน้านี้เรารายงานเยอะมากเรื่อง Snowdrop นั่นเองนะครับ ก็นำแสดงโดย Jisoo จาก BLACKPINK นั่นเองนะครับ คือเขามีการถูกชาวเน็ตนะฮะแบนนะครับเนื่องจากว่าเขาพยายามเข้าใจว่าเอ้ยซีรีส์เนี้ยมันมีบางส่วนที่ไปอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์นะแล้วก็มีการบิดเบือนมีพื้นฐานที่ไม่ถูกต้องนะฮะไปล้อเรื่องราวของการเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับจนทำให้ซีรีส์นี้นะเกือบยุติการถ่ายทำแล้วก็เรตติ้งไม่ดีด้วยนะครับแต่ล่าสุดนะฮะทางสถานีแล้วก็ผู้สร้างเนี่ยเตรียมฟ้องเอาคืนแล้วนะครับ เอาละฮะเหมือนเป็นการเช็คบิลเลยนะครับตอนนี้อ้าวล่าสุดนะครับมีการยืนยันจากสถานีโทรทัศน์ JTBC นะครับ ซึ่งเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็ช่องทางออกอากาศหลักของซีรีส์ Snowdrop นะครับซึ่งนำแสดงโดย Jisoo BLACKPINK แล้วก็ Jung Hae In นะครับ ว่าได้มีการทำการยื่นฟ้องในคดีอาญานะครับเพื่อเอาผิดชาวเน็ตที่กล่าวหาว่าผลงานซีรีส์เรื่องนี้บิดเบือนประวัติศาสตร์โดยไร้ข้อมูลสนับสนุนนะครับทั้งนี้ฮะ ซีรีส์ Snow Snowdrop เนี่ยซึ่งออกอากาศช่วงกลางเดือนธันวาคมถึงปลายเดือนมีนาคมมีนาคมปีนี้นะครับ เป็นการเล่าเรื่องราวในท้องเรื่องนะช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับซึ่งในขณะนั้นเกาหลีใต้นะครับมีเหตุการณ์นักศึกษาออกมาประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยจากรัฐบาลเผด็จการโดยตัวนางเอกนะครับได้ให้ความช่วยเหลือชายหนุ่มที่ได้รับบาดเจ็บคนหนึ่ง ก่อนที่จะมารู้ภายหลังนะครับว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จากเกาหลีเหนือครับที่เข้ามายังเกาหลีใต้ด้วยภารกิจที่ไม่อาจเปิดเผยได้ซึ่งประเด็นนี้แหละครับมีการตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็โยงไปถึงการบิดเบือนประวัติศาสตร์เพราะว่าก็มีทั้งเรื่องที่ตัวละครในซีรีส์เนี่ยมีชื่อใกล้เคียงกับคนสำคัญในยุคสมัยนั้นด้วยที่เขามีตัวตนอยู่จริงนะครับ และมีหลายประเด็นนะครับต้องการจะล้อหรือโยงไปถึงเหตุการณ์ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยแบบไม่รู้จริงที่สำคัญนะฮะยังเหมือนไปเพิ่มความชอบธรรมให้กับนโยบายปราบปรามนักศึกษาผู้ประท้วงด้วยความรุนแรงอีกด้วยซึ่งการตั้งข้อสังเกตและการลงชื่อเรียกร้องให้แบนผลงานเรื่องนี้นะฮะเกือบทำให้ Snowdrop เนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้วนะฮะต้องยุติการถ่ายทำนะครับรวมทั้งค่อนข้างส่งผลมากฮะกับเรตติ้งความนิยมซึ่งเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับ อ่าเนี่ยแหละครับโดนย้อนกลับมาคือเข้าใจแหละสังคมโซเชียลมีเดียมันสามารถเปิดกว้างในการแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าบางทีความคะนองความมันบางทีอาจจะต้องมีสติในการยับยั้งเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีข้อกฎหมายที่เราสามารถจะโดนอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
อืม ใช่ ใช่ แล้วมันก็ส่งผลนะเดี๋ยวดูซิแบบเรตติ้งแย่ไปเลย
อ๋อ
ทั้งๆที่แบบว่าจีซูของเราเล่น อ้าว Blink ทั่วโลกจะรออะไรเข้าไปเปิดดูหน่อยเร็ว
โอ้ย อ่ะช่วยๆกันหน่อย
ดูกันเยอะๆนะ เดี๋ยวออนจะกลับบ้านไปดูแล้ว <laughs> อ่า
<chuckles>